พี่ชายแตงโมโพสต์ข้อความจี๊ดใจ หลังมีการจำลองเหตุการณ์การจากไปของน้องสาว รายการเล่าข่าวดาราวันนี้รายงาน กลับมาเป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจเป็นอย่างมากอีกครั้งค่ะ เมื่อนายปานเทพพัวพงษ์พันธ์ คณบดีวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออก มหาวิทยาลัยรังสิตพร้อมด้วยนายแพทย์ธวัชชัย กาญจนรินทร์ อดีตศัลยแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม และนายณวัฒน์อิสรไกรศีล และอาสาสมัครจำลองเหตุการณ์ดาราสาวแตงโมนิดาพลัดตกเรือจมแม่น้ำเจ้าพระยาเสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกห้า ทั้งนี้ ต่อยดายศพี่ชายของแตงโมก็เดินทางไปชมการจำลองเหตุการณ์ดังกล่าว ณ บริเวณท่าน้ำพิบูลสงคราม พร้อมกับโพสต์ภาพและฝากข้อความเอาไว้ว่า มาที่นี่กี่ครั้งก็เศร้าหดหู่และแค้นโกรธเกลียด พวกมันทุกตัว ท่ามกลางคอมเมนต์ให้กำลังใจจากชาวเน็ตและแฟนคลับของแตงโมนิดา